สวัสดีเพื่อนๆชาว NotebookSPEC TV กันอีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้มีเรื่องราวที่น่าสนใจถ้าย้อนไปในอดีตในปี 1984 ครับ โฆษณาของ Apple ตัวหนึ่งที่มีผู้หญิงวิ่งมาเหวี่ยงค้อนใส่หน้าจอโปรเจคเตอร์เนี่ยถือว่าโด่งดังมากทีเดียวในตอนนั้นครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับคนอเมริกัน และล่าสุดครับแบรนด์ Ben & Jerry ก็หยิบเอามาล้อเลียนเป็นโฆษณาตัวใหม่ของแบรนด์ตัวเองนะฮะนำเสนอแซนด์วิชไอศครีม BRRRI2 โดยมาดูกันดีกว่าครับว่าเหมือนหรือคล้ายกันยังไงนะฮะ โดยทีมงานเอามาให้ดูทั้ง 2 ยุค 2 สมัยครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆได้เคยดูกันมาก่อนแล้วเนี่ย ก็เป็นอารมณ์เดียวกันกับตัวต้นฉบับเลยทีเดียวครับ โดยจับเอาคนหน้าตานิ่งๆไร้อารมณ์มานั่งเก้าอี้ยาวเรียงเป็นแถวครับ ที่แสดงรูปไอศครีมก้อนธรรมดาให้ดูครับ จากนั้นก็มีหญิงสาวสวยถือแซนด์วิชไอศครีม BRRRI2 ครับวิ่งมาจากด้านหลัง แล้วหมุนตัวเหวี่ยงไอศครีมออกไปโดนหน้าจอครับ จากนั้นก็จะมีแสงว่าพร้อมไอหมอกความเย็นของความเป็นไอศครีมพุ่งออกไปหาเหล่าผู้จืดชืดไร้อารมณ์พวกนั้นครับทำให้พวกเขาเหล่านั้นครับกลับมามีอารมณ์ร่วมกันอีกครั้งหนึ่งครับ ก็ถือว่านำเสนอได้น่าสนใจเลยทีเดียวครับ โดยการหยิบยกโฆษณาในยุค 80 มาทำได้เป็นอย่างดี กด Subscribe Channel ของเราใน YouTube ครับ พิมพ์ NotebookSPEC แล้วก็ Subscribe ครับ หรือว่าจะกดที่มุมขวาจอได้เช่นกัน สวัสดีครับ